ครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะครับที่เรียนกับครู ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อกันเรื่องของ สามเหลี่ยมสองรูปที่มันเท่ากันทุกประการ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ครูจะพาดูว่า มันเท่ากันทุกประการแบบไหน ซึ่งในเรื่องนี้เราจะเรียนอยู่ทั้งหมดอ่า นี่ หนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่แบบห้าแบบ โอเคนะมีทั้งหมดห้าแบบแต่วันนี้ครูจะสอนแค่ แบบที่หนึ่งก็คือแบบ ด้านมุมด้านหมายความว่ายังไงก็คือมีด้านเท่ากันอยู่สองด้านกับมุมอยู่อยู่หนึ่งมุม สังเกตมีด้านสองด้านอยู่ขอบมุมอยู่ตรงกลางมันเป็นแบบไหนอย่างเช่น สมมุติ อันนี้คือรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะ เขาบอกว่ามีด้านหนึ่งด้านเท่ากันก็คือด้านนี้ อ่ะเอาอีกรูปหนึ่งก่อน สมมติว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้สองรูปนี้เท่ากันเท่ากันแบบเท่ากันทุกประการเลยนะแต่ครูวาดไม่เท่ากันสมมติด้านที่หนึ่งเท่ากันก็คือด้านนี้ ด้านที่สอง ก็คือ อันนี้ด้านที่หนึ่งเท่ากันตรงนี้ ด้านที่สอง ตรงนี้ แล้วก็อันที่สามคือมุมอยู่ตรงกลางหมายความว่า มุมตรงเนี้ย มันเท่ากัน อ่ะเราสังเกตตามชื่อเลย ด้านมุมด้านก็คือด้านแล้วก็มุมแล้วก็ด้าน แบบนี้ คือความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมที่มันเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านแต่ถ้าครู บอกว่า ด้านที่หนึ่ง หนึ่งด้านหนึ่งด้านแล้วก็หนึ่งมุมแบบนี้มันไม่ใช่ด้านมุมด้านนะ มันจะเป็นมุม ด้านด้าน หรือเราเรียกด้านด้านมุม ซึ่งมันไม่ใช่ด้านมุมด้านนั่นเอานี้เอาไว้ก่อน แต่ว่าวันนี้เราจะอยู่ที่ ด้านหนึ่งด้านแล้วก็มุมอยู่ตรงกลางแล้วก็ด้านอีกหนึ่งด้านอยู่ขอบมีมุมตรงกลาง โอเคนะครับ ด้านมุมด้านหรือว่าตัวย่อก็คือดมด กล่าวคือมีด้านเท่ายาวเท่ากันสองคู่และมุมในระหว่างด้านคู่ที่เท่ากันนั้น มี ขนาดเท่ากันก็คือมุมที่อยู่ตรงกลางของด้านสองด้านนั้นแหละ อ่ะตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับรูปสามเหลี่ยม ดี เอฟ อี เท่ากันทุกประการหรือไม่ ก็เราก็สังเกตมีด้านอันนี้ด้าน ดี อี เท่ากันกับด้าน เอ บี แล้วก็เขียนว่า เอ บี เท่ากับ ดี อี โอเคนะ อันที่สอง มีมุม มุมตรงนี้ เราอ่านว่ามุม บี เอ ซี เท่ากับมุม อี ดี เอฟ ก็คือตรงนี้ ก็ก็เอามาเขียน มันก็จะเป็น อันที่สาม เอ ซี เท่ากันกับ ดี เอฟ แล้วก็มาเขียนแบบนี้ สาม แบบก็จะได้ว่า ด ม ด ก็สรุปได้เลยว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เท่ากันทุกประการ แบบ ดมด หรือว่าด้านมุมด้าน โอเคนะ ต่อไป ข้อที่สอง ด้านที่หนึ่งคือด้าน อี ที คือเส้นเนี้ย มันเท่ากับ อี จี ก็คือเส้นนี้ คือเขาจะทำขีดมาให้เราเนี่ย เห็นไหมขีดตรงนี้ ต่อไปมุม มุมต้องอยู่ตรงกลางระหว่างด้านกับด้าน ด้านหนึ่ง แล้วก็มุม แล้วก็ด้าน ก็เป็นดมดแบบนี้ โอเคนะครับ นี่ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่ง มุมที่หนึ่ง มุมที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สอง ก็สรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ ครูจะไปเร็วหน่อยนะ เดี๋ยวจะได้คลิปจะได้ไม่ยาวเกิน ต่อไป ต่อไปจะเป็นการพาพิสูจน์ว่า ให้ทำให้ให้ทำให้ครูดูว่า อ่ามันเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านจริงไหม โอเคนะ อันแรกเนี่ยเป็นการสอนแบบว่าให้ดูเฉยๆว่าอ๋อสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยมันเป็นแบบด้านมุมด้าน สามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเป็นแบบด้านมุมด้าน สามเหลี่ยมอันต่อไปมันไม่เป็นแบบด้านมุมด้านนะ โอเคนะหนึ่งต้องดูให้ออกว่ามันเป็นแบบด้านมุมด้านไหม ต่อไปกูจะพาพิสูจน์ ข้อที่หนึ่ง นี่ จงแสดงว่าถ้าเขาบอกว่าจงแสดงว่าเนี่ยไม่ใช่จงหาจงหาก็คือให้หาคำตอบ แต่จงแสดงว่าก็คือให้เราพิสูจน์หรือทำให้ดูว่า มันเท่ากันทุกประการไหม หรือว่าความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านหรือเปล่า ดูข้อหนึ่งเนี่ยเราดูตาเปล่าเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่ามันเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านนี่ด้านที่หนึ่ง สองเซนเท่ากัน มีมุม ด้านที่หนึ่งนะเดี๋ยวปากกา ด้านที่หนึ่งเท่ากัน ด้านที่สองเท่ากัน ก็คือสี่เซนเท่ากันต่อไปมุมหนึ่งมุมเท่ากันก็คือหกสิบ ก็จะเป็นด ม ด มีด้านอยู่ตรงกลาง มีด้านอยู่ขอบสองด้านแล้วก็มีมุมอยู่ตรงกลาง แบบนี้ก็คือมันเท่ากันแบบด้านมุมด้านแต่ครูให้จะให้เราเขียนออกมาให้ครูดูด้วยว่ามัน ทำไมเราถึงบอกว่ามันเท่ากัน อันดับแรกเราก็เขียนว่าวิธีทำ หนึ่ง จากรูปเขียนมาว่าจากรูปกำหนดอะไรให้บ้าง เราก็เขียนว่า เอ บี เท่ากับ พี คิว ก็คือเท่ากับสี่เซนติเมตร ต่อไปมุม เอ บี ซี คือมุมนี้มุม เอ บี ซี เท่ากับมุม พี คิว อาร์ ต้องมีหมวกด้วยนะ พี คิว อาร์ ก็คือตรงนี้ ก็เขียนมาว่าตรงไหนมันเท่ากันบ้าง เท่ากับ หกสิบ องศา ต่อไปอันที่สาม บี ซี เท่ากับ คิว อาร์ บี ซี ตรงนี้เท่ากับ คิว อาร์ ก็เท่ากับสองเซนติเมตร เขาให้เราหาว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการหรือไม่ เราก็เขียนว่าพอพอเราเขียนกำหนดให้เสร็จมีทั้งหมดสามตัวใช่ไหม เราก็บอกว่าต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี และสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ เท่ากันทุกประการ ต่อไปเราก็ไปเขียนพิสูจน์ แล้วก็มาเลย รูปไม่ต้องวาดนะ รูปไม่ต้องวาด ต่อไปก็พิสูจน์ มันเป็นข้อเดียวกันนะ เมื่อกี้มันต่อกัน พิสูจน์ เขียนว่า เอ บี เท่ากับ พี คิว ก็คือเท่ากับสี่เซนติเมตร มาจากไหน มาจากโจทย์กำหนดให้นี่ตรงนี้ เราก็วงเล็บท้ายว่ากำหนดให้เป็นแค่เป็นเหตุผลว่ามันมาได้ไง โอเคนะครับ ต่อไป มุม มีมุมตรงนี้ด้วย มุม เอ บี ซี เท่ากับ พี คิว อาร์ เอ บี ซี คือตรงนี้เท่ากับ พี คิว อาร์ คือตรงนี้เท่ากับ หกสิบ องศา มาจากไหน มาจากโจทย์กำหนดให้ เราไม่ได้คิดเอง เราไม่มโนไปเองว่ามันเท่ากับ หกสิบ องศานะ โจทย์เขาบอกมา ต่อไป อันที่สาม บี ซี เท่ากับ คิว อาร์ บี ซี เท่ากับ คิว อาร์ ก็เท่ากับสองเซนติเมตร มาจากไหน ก็จากโจทย์กำหนดให้ทำวงเล็บแล้วก็เขียนข้อความต่อไว้ แล้วข้อที่สี่ก็สรุปได้ว่า สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ มีความสัมพันธ์แบบดมด เพราะอันข้อที่หนึ่งเราก็มันคือ ข้อที่หนึ่งคือด ข้อที่สองคือม ข้อที่สามคือด แบบนี้ก็สรุปได้ว่าเป็นดมด โอเคนะครับ จบข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองอ่ะเอาโจทย์หาย ขึ้นรูปเลยแล้วกัน ข้อที่สองนะโจทย์จริงๆมันมัน จริงๆมันมีแค่นี้ ก็วิธีทำเลยจากรูปกำหนดให้ บี ซี เท่ากับ บี ดี นี่ตรงนี้ บี ซี เท่ากับ บี ดี โอเคนะครับ อันที่สองสิ่งที่เขากำหนดให้ก็คือที่เขาขีดมาให้อย่างเงี้ย คือเขาบอกว่ามันเท่ากันนะจากโจทย์นะ เราไม่ได้ขีดเองนะ อันที่สองมุม เอ บี ซี คือตรงนี้ เอ บี ซี มุมนี้ แล้วก็ เอ บี ดี เอ บี ดี ก็คือมุมตรงนี้มันเท่ากัน ก็เขียนไว้ว่าต้องการพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี สามเหลี่ยม เอ บี ซี และสามเหลี่ยม เอ บี ดี เอ บี ดี อยู่ตรงนี้ เท่ากันทุกประการ แต่เราพอเราสังเกตจากโจทย์มันมีแค่สองตัวใช่ไหมนี่ด้านดอเด็กตัวหนึ่ง มีมุมหนึ่งมุมอ่ะดอเด็กอีกตัวหนึ่งหายไปไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาหา โอเคนะครับต่อไปวิธีทำต่อเขียนคำว่าพิสูจน์ หนึ่ง บี ดี เท่ากับ บี ซี ก็คือ บี ดี เท่ากับ บี ซี ตรงนี้ก็เขียนเหตุผลว่ากำหนดให้ ข้อที่สองมุม เอ บี ซี เท่ากับมุม เอ บี ดี อันนี้คือ เอ บี ซี เท่ากับมุม เอ บี ดี ก็โจทย์กำหนดให้เพราะเขาขีดมาให้แบบนี้ ต่อไปอันที่สามนี่ตัวเราได้ตัว เราจะได้ตัวดอเด็ก ไปดอเด็กมอม้าอ่ะตัวที่สามจะโผล่มาก็คือเป็นดอเด็ก แต่โจทย์เขาไม่ได้บอกมันเท่ากันแต่เราดูเราดูเราก็ดูว่ามันเท่ากันดูจากตรงนี้ เอ บี เท่ากับ เอ บี ก็คือมันทับกันอยู่แต่มันเป็นชื่อเดียวกัน เราก็เหตุผลว่าเป็นด้านร่วมอันนี้จำไว้นะที่มันทับกันแบบนี้ เป็นด้านร่วมอย่างเช่นถ้าครูวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งรูป ปั๊บ ปั๊บ นี่ด้านร่วมอยู่ตรงนี้ มองออกเนาะอันนี้คือด้านร่วมก็คือมันใช้ร่วมกันคล้ายๆของที่มันใช้ร่วมกันนั่นแหละ ดังนั้นเราได้เราเจอ เราเจอดอเด็กมอม้าดอเด็กดอมอดอเราก็สรุปได้ว่า เอ บี ซี กับ เอ บี ดี มีความสัมพันธ์แบบดอมอดอก็จบข้อที่สอง ต่อไปอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมถ้าเส้นสองเส้นตัดกันแบบนี้แล้วมุมตรงข้ามมันจะมีขนาดเท่ากัน นี่สองคู่ โอเคนะครับ นี่เป็นความรู้นะเราเราคล้ายๆโจทย์เขาจะไม่ได้บอกมา เราต้องรู้เองไม่เหมือนกับด้านร่วมเมื่อกี้นี่แหละโจทย์เขาก็ไม่ได้บอกแต่เราต้องรู้เองว่ามันเป็นด้านร่วมก็คือมันจะเท่ากันอันนี้ก็เหมือนกันโจทย์เขาจะไม่ได้บอกว่ามุมนี้กับมุมนี้มันเท่ากันนะ เราต้องรู้เอง ตัวอย่างที่สาม มีสี่ตัวอย่างนะดูแป๊บนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว จงกำหนดให้ เอ โอ เท่ากับ บี โอ แล้วก็ ซี โอ เท่ากับ ดี โอ นี่เขาขีดมาให้แล้ว ด้านสองด้านเท่ากัน จงแสดงว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ วิธีทำเราก็เขียนจากรูปกำหนดให้อะไรบ้างเขียนมาให้หมด หนึ่ง เอ โอ เท่ากับ บี โอ เอ โอ เท่ากับ บี โอ สอง ซี โอ เท่ากับ ดี โอ นี่ตรงนี้ ก็ต่อไปว่าต้องการพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมแบบนี้อันนี้เท่ากันทุกประการ ตามตามตามโจทย์ที่เขาให้มานะ ที่เขาอยากรู้อะไรเราก็เขียนมา แล้วอันต่อไปเราก็เขียนว่า จงพิสูจน์เอ้ยไม่ใช่พิสูจน์อย่างเดียวรูปไม่ต้องวาด ข้อที่หนึ่ง เอ โอ เท่ากับ บี โอ นี่ เอ โอ เท่ากับ บี โอ เขาเพราะเขาขีดมาให้แล้วก็บอกว่าโจทย์กำหนดให้เราก็ได้ดอเด็กมาหนึ่งตัวเป็นตัวแรกอันที่สองเราต้องหามุมมาสังเกตในโจทย์เนี่ย มันไม่มีมุมมาเลยใช่ไหมว่ามุมไหนมันเท่ากัน คือถ้าเขาบอกมาเขาจะบอกมาแบบนี้ นี่ประมาณนี้แต่เขาไม่มี อันเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเราต้องรู้เองก็คือถ้าเส้นตรงสองเส้นมันตัดกันมุมตรงข้ามตรงเนี้ยมันจะมีขนาด เท่ากัน โอเคนะครับเราก็จะได้ว่ามุม เอ โอ ซี กับมุม บี โอ ดี เอ โอ ซี คือตรงนี้ เอ โอ ซี ตรงเนี้ย กับมุม บี โอ ดี มันเท่ากัน เราก็เหตุผลว่าเป็นมุมตรงข้าม เราก็จะได้มอม้าตัวที่สองมาตัวที่อยู่ตรงกลางมา ต่อไปอันที่สาม ซี โอ เท่ากับ ดี โอ ซี โอ เท่ากับ ดี โอ เพราะโจทย์กำหนดให้เราก็จะได้ดอเด็ก โผล่มาเป็นแบบ ด้านมุมด้าน นั้นข้อสี่ก็สรุปได้เลยว่า เอ โอ ซี เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม บี โอ ดี มีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน คือเรื่องแรกมันจะง่ายเพราะว่ามีแบบด้านมุมด้านอันเดียวแต่ว่า พอ พอถึงช่วงสอบอะ จะให้รูปสามเหลี่ยมมาเพียวๆแล้วเราเราต้องดูเองว่ามันเป็นแบบไหนด้านมุมด้านไหมหรือมุมด้านมุมหรือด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 อมอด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 ออะไรก็ว่าไป โอเคนะครับคือข้อหนึ่งพิสูจน์แค่ไม่เกินสี่ข้อ เอ้ยอาจจะเกินนิดนึงอ่ะเนี่ยอย่างมากสุดก็ อย่างน้อยสุดก็สี่ข้อนี่แหละ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สี่ จากรูปจงพิสูจน์ว่า เอ ดี เท่ากับ เอ ซี อ่ะเขาไม่ได้ถามสามเหลี่ยมเท่ากับสามเหลี่ยมหรอ จริงๆมันต้องมันต้องหาก่อนนั่นแหละ ถ้าเราดูโจทย์เนี้ยเราเห็นอะไรบ้างหนึ่ง ด้านเท่ากันหนึ่งด้านตรงนี้ กับมุมเท่ากันหนึ่งมุมเขาบอกมาแค่นี้นะนั้นเราต้องต้องเขียนว่าวิธีทำจากรูปกำหนดให้ บี ดี เท่ากับ บี ซี B อ่ะ บี ดี เท่ากับ บี ซี และข้อที่สอง มุม เอ บี ซี กับมุม เอ บี ดี เอ บี ซี คือตรงนี้เท่ากันทุกประการกับมุม เอ้ย เท่ากันกับมุม เอ บี ดี ตรงนี้ นี่คือสองอย่างที่เขาที่เขาโจทย์กำหนดให้มา ต้องการพิสูจน์ว่าจากโจทย์เขาให้พิสูจน์ว่า เอ ดี เท่ากับ เอ ซี เราก็เขียนว่าต้องการพิสูจน์ว่า เอ ดี เท่ากับ เอ ซี แต่ในความหมายคือเราต้องหาว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยมันเท่ากันซะก่อน โอเคนะ แล้วค่อยตอบได้ ต่อไปก็พิสูจน์ หนึ่ง บี ดี เท่ากับ บี ซี เพราะกำหนดให้ สอง เอ บี ดี เท่ากับ เอ บี ซี ตรงนี้ เอ บี ดี เท่ากับ เอ บี ซี ก็เหตุผลก็เพราะกำหนดให้เราจะได้ดอเด็ก มอม้า ต่อไปข้อที่สาม เราต้องหาดอเด็กมา หาโดยการดูว่ารูปตรงนี้อันไหนมันเท่ากัน สังเกตตรงนี้ เอ บี มันเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มันทับกันอยู่ มันเขาเรียกว่าด้านร่วม ก็จะได้ว่า เอ บี เท่ากับ เอ บี เหตุผลเพราะเป็นด้านร่วม อ่ะ ต่อไปก็สามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ย รูปบนกับรูปล่างเนี่ย เนี่ยรูปบนกับรูปล่างมันเท่ากันทุกประการ เพราะมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านหรือว่าดอมอดอ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าเรารู้แล้วว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันเท่ากันทุกประการ เราก็สรุปได้ว่าด้าน เอ ซี เท่ากับ เอ ดี เหตุผลก็เพราะด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นด้านที่สมในกันนะ ตรงนี้ด้านที่สมในกัน เหตุผลก็ตอบว่าด้านที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการจะมีขนาดเท่ากัน อันนี้เป็นเหตุผลที่ที่ต้องได้เขียนนะ ที่จะเปลี่ยนไปก็คือ มีมุมคู่ที่สมในกันอะไรก็ว่าไป นี่แหละ อันนี้อันนี้ต้องจำเข้าไปเขียนด้วย ลองท่องดูก็ได้ครับ เสร็จแล้วต่อไปใบงานที่ครูจะให้ทำนะข้อที่หนึ่งไม่ต้องเขียนโจทย์เอ้ยไม่ต้องวาดภาพให้เขียนให้เขียนให้เขียนคำว่าแบบฝึกหัดอันนี้ลงไปในสมุดแล้วก็เขียนโจทย์อันนี้ลงไปในสมุดด้วยแล้วก็ข้อหนึ่งตอบได้เลยอ่าเช่นข้อหนึ่งตอบว่าเป็นความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านไหมข้อหนึ่งเราก็ตอบว่า มี ด้านหนึ่งด้านเท่ากันนี้แล้วก็มีมุมหนึ่งมุมอยู่ตรงกลางด้วยเท่ากัน โอเคนะข้อนี้ที่เขาตอบว่าเป็น แบบดอ มอดอข้อที่สองอ่ะ เป็นไหมด้านด้านแล้วก็มุมซึ่งมุมไม่อยู่ตรงกลางนะข้อนี้ก็ตอบว่า ไม่เป็น นะข้อที่สามดูเองข้อที่สี่ดูเองข้อที่ห้าดูเองครูเฉลยให้สองข้อ ต่อไป แบบฝึกหัดข้อที่สองให้เราเขียนใส่สมุดแต่ไม่ต้องวาดภาพ ไม่ต้องวาดภาพ ครับเขียนตามนี้เลยแค่เติมลงไปเฉยๆ โอเคเนาะตัวอย่างก็ศึกษาได้จากวิดีโอย้อนกลับไปดูเอง ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับมีอะไรก็สงสัยมีอะไรสงสัยก็ถามครูในไลน์ได้เลย ครับผมสวัสดีครับ